สแกมเมอร์ สแกมเมอร์คือมิจฉาชีพหรือนักต้มตุ๋นที่ใช้กลอุบายหลอกลวงผู้อื่น ผ่านช่องทางออนไลน์ เพื่อหาผลประโยชน์ส่วนตัว ทั้งเงินทอง ข้อมูลส่วนตัว หรือให้ทำสิ่งต่างๆ ที่เป็นอันตราย เช่น การหลอกลวงให้โอนเงิน หลอกลงทุน หลอกให้คลิกลิงก์อันตราย หรือหลอกขอข้อมูลส่วนตัว เช่น รหัสผ่าน บัญชีธนาคาร ลักษณะและกลโกงของสแกมเมอร์ สแกมหลอกให้รัก ภาษาอังกฤษ Romance Scam เป็นกลหลอกลวงชนิดหนึ่ง ที่ผู้ร้ายแสร้งแสดงความรักกับเหยื่อ เพื่อให้เหยื่อหลงรัก แล้วใช้ความรู้สึกนั้น เพื่อให้เหยื่อส่งเงินไปให้โดยอาศัยเหตุการณ์หลอกลวงต่างๆ หรือใช้ฉ้อฉลเหยื่อโดยวิธีอื่นๆ การฉ้อฉลอาจจะเกี่ยวกับเงิน บัญชีธนาคาร บัตรเครดิต หนังสือเดินทาง บัญชีอีเมล หรือบัตรประชาชนของเหยื่อ หรือหลอกให้เหยื่อโกงเงิน เพื่อประโยชน์แก่คนรัก สแกมเช่นนี้มักจะทำเป็นกลุ่มโดยแก๊งผู้ร้ายผู้ทำงานร่วมกัน เพื่อจะหลอกเอาเงินจากเหยื่อหลายคนพร้อมๆกัน ความเสียหายจากสแกมนี้มากยิ่งกว่าสแกมทางอินเทอร์เน็ตอื่นๆ ที่คล้ายกัน เช่น สแกมช่างคอมพิวเตอร์ ในประเทศไทยสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการตำรวจ ระบุว่าเป็นการหลอกลวงให้รักโดยปลอมแปลงโปรไฟล์ เป็นบุคคลหน้าตาดีเข้ามาตีสนิทจากแอปหาคู่ หรือจากบัญชีออนไลน์ แล้วหลอกให้ลงทุนในแอป หรือโปรแกรมลงทุนปลอม เช่นเทรดหุ้นปลอม เงินดิจิทัลปลอม สกุลเงินปลอม ทองคำทิพย์เป็นต้น หรือให้โอนเงินให้ หรือให้ยืมเงินทำทีจะส่งทรัพย์สินมาให้จากต่างประเทศ แต่สุดท้ายลวงเอาเงินค่าธรรมเนียมต่างๆ หรือหลอกให้โอนเงินโดยอ้างว่าจะคืนให้หลายเท่าตัว การหลอกเหยื่อผู้ร้ายจะชำนาญในวิธีต่างๆ ที่จะหลอกให้เหยื่อเชื่อ เช่น ส่งกลอนรัก ส่งข้อความหมิ่นเหม่ทางเพศ ไปทางอีเมล สร้างความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนกับความรัก โดยให้สัญญาว่าวันหนึ่งเราจะมาแต่งงานกัน ผู้ร้ายจะติดต่อแลกเปลี่ยนข้อความกับเหยื่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งรู้สึกว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีพอที่จะขอเงิน โดยถือเอาประโยชน์จากความรู้สึกของเหยื่อว่ามีความสัมพันธ์กันเมื่อหลอกให้ส่งเงินไปให้ หรืออาจจะขอค่าน้ำมัน หรือค่ารถ หรือว่าค่าเครื่องบิน เพื่อที่จะไปเยี่ยมเหยื่อ หรือขอค่าไปหาหมอ หรือค่าเทอม โดยปกติจะสัญญาว่าวันหนึ่งจะมาอยู่กับเหยื่อ บางรายอาจจะชวนเหยื่อไปเยี่ยมประเทศของตนในบางกรณีเหยื่ออาจจะไปเยี่ยมโดยมีของขวัญเป็นเงินสำหรับสมาชิกครอบครัวของคนรัก หรือว่ามีสินบนเพื่อจะให้แก่เจ้าหน้าที่ที่ฉ้อราษฎร์บังหลวง แต่เหยื่อกลับถูกทำร้ายหรือว่าถูกปล้น หรือแม้แต่ถูกฆ่า สแกมจะยุติก็ต่อเมื่อเหยื่อเข้าใจว่ากำลังถูกหลอก หรือว่าไม่ส่งเงินไปให้ผู้ร้ายอีกต่อไป แก๊งอาชญากร แก๊งอาชญากรมักจะหลอกคนที่เหงาทั่วโลก โดยหลอกลวงว่านี่เป็นความรักและความห่วงใย ผู้ร้ายจะโพสต์หน้าเว็บ ในเว็บไซต์หาคู่ หรือในบัญชีสื่อสังคม หรือในเว็บโฆษณา หรือแม้แต่ฟอรัมออนไลน์ เพื่อเสาะหาเหยื่อ ผู้ร้ายปกติจะพยายามขอติดต่อด้วยวิธีการสื่อสารอื่น ที่เป็นส่วนตัวมากกว่า เช่น อีเมล หรือเบอร์โทรศัพท์ ในการสร้างความเชื่อใจกับเหยื่อ เพราะผู้ร้ายทำงานเป็นแก๊ง ก็จะมีสมาชิกแก๊งที่อยู่ออนไลน์ตลอดเวลา เพื่อคอยส่งข้อความต่างๆ ให้แก่เหยื่อ การสลับการทำงานเช่นนี้ โดยทำเป็นเหมือนคนเดียวกัน เป็นสิ่งที่เห็นได้ยากในข้อความเขียนเทียบกับถ้ามาเจอกันตัวต่อตัว หรือคุยกันทางวิดีโอ หรือคุยกันทางโทรศัพท์ ซึ่งจะเห็นได้ชัดเจนว่าเป็นคนละคน ในปี 2016 สำนักงานสอบสวนกลางสหรัฐรายงานว่าเหยื่อได้เสียเงินเกินกว่า 220 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 7,700 ล้านบาท เนื่องกับสแกมนี้ ซึ่งมากกว่าสแกมฟิชชิ่งถึง 7 เท่า และมากกว่าสแกมเรียกค่าไถ่ข้อมูลถึง100 เท่า โดยความเสียหายที่ได้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ อย่างน่าตกใจ ในสหรัฐการเสียเงินเช่นนี้เพิ่มจาก 211 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 7,200 ล้านบาท เป็น 475 ล้านเหรียญหรือประมาณ 14,700 ล้านบาท ระหว่างปี 2017 ถึง 2019 กรณีที่แจ้งความก็เพิ่มขึ้นจาก 15,372 กรณีเป็น 19,473 กรณี รัฐบาลออสเตรเลียก็รายงานคดีที่เพิ่มขึ้นในประเทศเช่นกัน โดยความเสียหายเพิ่มขึ้นจาก 20.5 ล้านเหรียญออสเตรเลียเป็น 28.6 ล้านเหรียญระหว่างปี 2017 ถึง 2019 เหยื่อที่เป็นเป้า สถิติประชากรโดยเพศและอายุของสแกมหลอกให้รักในปี 2011 ผู้ร้ายมักจะเลือกเหยื่อที่มีอายุมากกว่า เพราะมีทรัพย์มากกว่า เช่น เงินเกษียณ หรือเป็นเจ้าของบ้านที่สามารถโกงเอาได้ ตามงานศึกษาของสมาคมจิตวิทยาบริติชคนที่อ่อนไหวง่ายอาจถูกหลอกลวงได้ง่ายกว่า ตามงานศึกษาคนที่อ่อนไหวง่าย และคนที่เข้าใจความรู้สึกของตน และผู้อื่นได้น้อยกว่า จะตกเป็นเหยื่อของสแกมนี้ได้ง่ายกว่าคำหลอกลวงต่างๆ ต่อไปนี้เป็นตัวอย่างคำหลอกลวงเอาเงินจากเหยื่อในสแกมนี้ หลอกว่าเจ้านายได้จ่ายเงินให้แก่ตนด้วยธนาณัติของไปรษณีย์และขอให้เหยื่อเข้าเงินธนาณัติปลอมนั้นในธนาคารแล้วโอนเงินให้ตน ในที่สุดธนาคารก็จะเอาเงินคืน แต่จะไม่ยกเลิกการโอนเงิน หลอกให้เหยื่อส่งเงินไปให้เพื่อจ่ายค่าหนังสือเดินทาง หลอกให้เหยื่อส่งค่าเครื่องบินไปให้ เพื่อจะมาเยี่ยมเหยื่อ โดยอ้างว่าถูกกีดขวางโดยสมาชิกครอบครัว หรือคู่ครอง ในทุกๆกรณีผู้ร้ายจะไม่เดินทางมาจริงๆ โดยใช้ข้ออ้างต่างๆ รวมทั้งถูกจับตัวโดยเจ้าหน้าที่ด่านเข้าเมืองผู้ขู่จะเอาสินบน บอกว่ามีทองแท่งหรือของมีค่าอื่นๆ ที่กงสุลยึดไว้ โดยจะต้องจ่ายภาษีก่อน จะได้คืนมาแล้วมาหาเหยื่อ หลอกว่าต้องการเงินเพื่อมาพบเหยื่อ หลอกว่าถูกจับตัวไว้เพราะไม่สามารถจ่ายหนี้ได้ หลอกว่าต้องการเงินเพื่อจ่ายค่าโรงพยาบาล หลอกว่าต้องการเงินมาจ่ายค่าโทรศัพท์ เพื่อจะติดต่อกับเหยื่อต่อไป หลอกว่าต้องการเงินเพื่อจ่ายค่ารักษาพยาบาลที่เร่งด่วนสำหรับพ่อแม่ของตน บอกว่าเป็นพนักงานโดยตรง หรือโดยอ้อมของเว็บไซต์ และค่าธรรมเนียมที่เหยื่อจ่ายเพื่อเป็นสมาชิก หรือเพื่อใช้บริการส่วนหนึ่งตนจะได้ แบล็กเมย์ ผู้ร้ายหลอกให้รักบางพวกจะสืบหาเหยื่อที่มีความปรารถนาทางเพศแปลกๆ แล้วหลอกเหยื่อว่าถ้าจ่ายค่าเครื่องบินให้ ก็จะได้อยู่กับตนตามความปรารถนา ผู้ร้ายบางพวกจะชวนเหยื่อให้แสดงกิจกรรมทางเพศต่อหน้าเว็บแคม โดยผู้ร้ายจะอัดวิดีโอไว้แสดงให้เหยื่อดู แล้วแบล็กเมย์ ให้ส่งเงินให้เพื่อไม่ให้ส่งสิ่งที่อัดไว้ไปให้เพื่อน ครอบครัวหรือนายจ้าง โดยข้อมูลเกี่ยวกับเพื่อนเป็นต้นจะได้มาจากสื่อสังคมเช่น Facebook หรือ Twitter เดทราคาแพง วิธีนี้ต่างกับสแกมหลอกให้รักอื่นๆ คือจะมีการมาเดทกันจริงๆ ในประเทศของผู้ร้าย แต่จุดประสงค์ก็เพื่อให้เหยื่อใช้จ่ายเงินให้มากที่สุด เท่าที่จะได้ในระยะเวลาอันสั้นๆ โดยแทบจะไม่ได้อะไรเป็นสิ่งตอบแทนเลย ปกติจะมีผู้สมรู้ร่วมคิดกันหลายคน เช่นคนแปลภาษา หรือคนขับแท็กซี่ ซึ่งเหยื่อจะต้องจ่ายค่าบริการในราคาแพง บริการทุกอย่างผู้ร้ายจะจัดหาให้ โดยเหยื่อจะต้องจ่ายในราคาสูง เช่น จะนัดไปเจอกันในที่ที่ไม่ใช่ร้านกาแฟธรรมดา แต่เป็นร้านอาหารราคาโหด ซึ่งปกติคนในพื้นที่จะไม่มีทางจ่าย แล้วหลอกให้ซื้อของราคาแพงๆต่างๆ รวมทั้งของขวัญสำหรับผู้ร้าย เช่น อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ และเสื้อขนสัตว์ ปกติคนขายก็จะมีส่วนร่วมด้วย คือหลังจากเหยื่อกลับไปแล้วก็จะคืนของที่ซื้อมาให้แก่คนขาย แล้วแบ่งเงินที่ได้กัน เพราะได้เงินด้วยปฏิบัติการเช่นนี้ ผู้ร้ายก็จะพยายามมีเดทกับคนรวยๆให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นได้ ความสัมพันธ์ดังกล่าวจะไม่งอกงามยิ่งกว่านี้ มีแต่จะขอเงินจากเหยื่อเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แม้หลังจากที่กลับบ้านไปแล้ว นี่ไม่เหมือนกับคนที่แต่งงานเพื่อเงิน เพราะผู้ร้ายในสแกมนี้จริงๆ อาจจะไม่ใช่คนโสด หรือไม่สามารถแต่งงานกับคนอื่นได้ สแกมจ่ายเงินล่วงหน้า สแกมหลอกให้รักอีกอย่างหนึ่งก็คือผู้ร้ายจะบอกว่าจะต้องแต่งงาน เพื่อที่จะรับมรดกเป็นเงินล้านล้านเหรียญสหรัฐ หรือมรดกเป็นทองจากลุงจากพ่อ หรือจากปู่ย่าตายาย ผู้หญิงก็จะติดต่อเหยื่อผู้ชาย แล้วบอกถึงปัญหาของตน เช่น ไม่สามารถเอาทองออกจากประเทศ เพราะไม่สามารถจ่ายค่าธรรมเนียม หรือภาษีการแต่งงาน ผู้หญิงจะไม่สามารถรับมรดกจนกระทั่งแต่งงาน โดยเป็นข้อแม้พินัยกรรมของพ่อของลุงหรือของปู่ย่าตายาย ผู้ร้ายจะทำให้เหยื่อเชื่อว่าจริงใจจนกระทั่งเหยื่อเชื่อใจ จนสามารถขอเงินได้เป็นพันๆเหรียญ เพื่อจะนำทองเข้าไปในประเทศของเหยื่อ ผู้ร้ายอาจเสนอว่าจะบินไปประเทศของเหยื่อเพื่อพิสูจน์ว่ามีตัวตนจริงๆ และเพื่อเหยื่อจะได้ส่งค่าเครื่องบินไปให้ แต่ผู้ร้ายจริงๆ ก็จะไม่ไป เมื่อเหยื่อติดต่อไปและถามว่าเกิดอะไรขึ้น ผู้ร้ายก็จะยกข้ออ้างต่างๆ เช่น ไม่สามารถได้วีซ่าขาออก หรือประสบความเจ็บป่วย ไม่ว่าจะเป็นของตนเองหรือของสมาชิกครอบครัว การปลอมตัวเป็นทหาร เทคนิคที่ผู้ร้ายใช้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ก็คือการปลอมตัวเป็นทหารอเมริกัน ผู้ร้ายมักชอบใช้รูปภาพ ชื่อและหน้าเว็บของทหาร เพราะจะทำให้เหยื่อเชื่อใจ มั่นใจและนิยมชมชอบ เพราะฝ่ายประชาสัมพันธ์ของทหารมักจะโพสต์ข้อมูลเกี่ยวกับทหาร โดยไม่กล่าวถึงครอบครัวหรือชีวิตส่วนตัว ดังนั้นแก๊งอาชญากรอินเทอร์เน็ต บ่อยครั้งจากไนจีเรียหรือกานาก็จะขโมยรูปภาพจากเว็บไซต์เช่นนั้น ผู้ร้ายอาจบอกเหยื่อว่ากำลังสนับสนุนสถานเด็กกำพร้าด้วยเงินของตนเอง หรือจำเป็นต้องได้เงินช่วยเหลือ เพราะไม่สามารถเอาเงินของตนเองออกมาได้จากบริเวณที่รบกันอยู่ โดยจะให้ส่งเงินไปให้แก่บุคคลที่ 3 ผู้ที่ผู้ร้ายจะไปรับเอามาได้ บางครั้งบุคคลที่ 3 ก็มีจริง แต่บางครั้งก็ไม่มี เงินที่ส่งไปทาง Western Union หรือ MoneyGram เวลารับจะไม่ต้องแสดงบัตรประจำตัว เมื่อผู้ส่งส่งโดยระบุคำถามคำตอบที่รู้กัน 2 คน โดยสามารถรับเงินที่ไหนก็ได้ในโลก ผู้ร้ายบางพวกอาจจะขอบิตคอยน์แทนเงินสด e v o r i n g ในรูปแบบที่ฝรั่งเรียกกันว่า e v o r i n g ผู้ร้ายจะส่งรูปโป๊รูปเปลือย โดยปลอมตัวเป็นบุคคลนั้นเพื่อขายรูปและวิดีโอให้แก่เหยื่อ ชักชวนเหยื่อให้ส่งเงินไปให้แก่ผู้ร้ายเพื่อจะออกเดท เพื่อเปิดช่องดูวิดีโอ หรือเพื่อเจอตัวต่อตัว หรือเพื่อจะส่งลิงก์ฟิชชิ่งรูปแรกๆ อาจจะเป็นรูปที่บุคคลจริงได้แชร์กับผู้อื่น หรืออาจจะเป็นรูปหรือวิดีโอโป๊ที่คนจริงไม่ได้อาสาแชร์ ไม่ว่าจะเป็นรูปจากที่ต่างๆ หรือถูกขโมยเหมือนกับสแกมหลอกให้รักอย่างอื่นๆ คดี e v o r i n g ก็ได้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงโรคโควิดระบาด การปลอมตัวมีหลายระดับ เริ่มตั้งแต่เป็นการปลอมตัวหลอกลวงล้วนๆ หรือว่าเป็นอะไรที่ซับซ้อนกว่า เช่น คนในรูปอาจจะจ้างกลุ่มคนที่ 3 หรือว่าทีมแชทเพื่อปลอมเป็นตน ในการส่งข้อความและส่งรูปไปให้แฟนคลับ เพราะกลัวเรื่องการปลอมตัว เหยื่ออาจขอดูรูปภาพโดยเฉพาะเพื่อพิสูจน์ว่ามีตัวตนจริงๆ เช่น ให้ถือวัตถุอย่างหนึ่ง หรือเขียนข้อความโดยเฉพาะข้อความหนึ่งในกระดาษ ในเดือนพฤษภาคมปี 2023 เว็บไซต์สื่อโป๊ MyClub ได้ออกนโยบาย No Fake Creator ห้ามคนทำปลอม โดยบังคับให้ทุกคนที่ใช้แพลตฟอร์ม ในการขายรูปขายวิดีโอ หรือขายการพูดคุย ต้องผ่านการพิสูจน์ตัวจริง รวมทั้งการสแกนใบหน้า ทุกครั้งที่ลงชื่อเข้าใช้